Congrats on being the first female K-pop artist to have a track reach one billion streams in Spotify history.
สวัสดีค่ะ LISA ทำอาหารไทยจานโปรดของเธอ และพูดคุยเกี่ยวกับเพลงฮิตอย่าง Money เพลงในอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธอ ที่ประสบความสำเร็จโดยมียอดสตรีมกว่า หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify ในตอนล่าสุดของ Billion Club Spotify LISA ได้โชว์ทักษะการทำไข่เจียวกุ้งสับ และตอบคำถามบางข้อถึงความสำเร็จในเพลง Money The Billion Club ประกอบไปด้วยศิลปินที่ได้รับการยกย่องสูงจากหลากหลายประเภท โดยแต่ละคนจะมียอดสตรีมบน Spotify เกิน หนึ่งพัน ล้านครั้ง และ LISA ได้พิสูจน์ให้ทั่วโลกได้เห็นถึงขีดจำกัดของเธอ ที่ทะลุเพดานความเป็นเคป๊อปเมื่อเธอกลายเป็นศิลปินเคป๊อปหญิงคนแรก ที่มียอดสตรีมนับพันล้านครั้งบน Spotify ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับศิลปิน เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทาง Spotify ได้เปิดตัวตนของ LISA โดย Billion Club ซึ่งเธอได้ทำอาหารไทยจานโปรดไข่เจียวกุ้งสับ ตามด้วยพริกน้ำปลาสุดแซ่บ ตบท้ายด้วยไอติมขนมปังกะทิแบบโบราณ ที่ใครได้เห็นก็ต้องรีบไปหาซื้อมารับประทาน skill การทำไข่เจียวของ LISA ก็ไม่ธรรมดานะคะเพื่อนๆ คือเป็นคนที่เจียวไข่ได้น่ากินมากๆ ฟูฟ่อง นี่แทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย LISA ไม่ค่อยได้ทำอาหารเพราะเธอทำไข่เจียวได้ออกมาน่ากินแบบสุดๆ
รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มันไม่น่าเชื่อเลยที่
ในขณะเดียวกันเธอได้ลงคลิปวิดีโอลงใน
เพลงของหนูมัน
ไอจี ของเธอ
มีคนฟังเยอะขนาด
ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาแสดงความยินดีกับเธอ งานนี้ Spotify มีมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ว่า Chef and a Star ในขณะที่แฟนๆ บางคนก็ชื่นชอบฝีมือการทอดไข่เจียวของ LISA ที่ดูแล้วน่ากินมากๆ นอกจากศิลปินคนดังจะเข้ามากดถูกใจกันอย่างมากมายแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มคนสนิทของ LISA อย่างคุณเฟรดดี้ ซี อี โอ หนุ่มของ Tag Heuer ที่งานนี้มาเร็วแบบสุดๆ แอดว่าแอดกดถูกใจไวแล้ว ยังไม่เท่าพ่อหนุ่มคนนี้นะคะ โดยแอดมินกำลังจะกดถูกใจก็เห็นคุณเฟเดริกกดถูกใจอยู่ก่อนแล้วจ้า ก็ไม่รู้ว่างานนี้อยากชิมไข่เจียวกุ้งสับฝีมือ LISA หรือเปล่า เพราะคุณเขาก็มากดถูกใจอย่างไว และไม่ใช่แค่คุณเฟเดริกเท่านั้น แต่นางแบบสาวชาวเยอรมันอย่าง Caroline ดาเออร์ที่เคยมีคนปั่น fake news ว่าเธอคนนี้เคยเป็นแฟนของคุณเฟรดดี้ นางแบบสาวเคยกดถูกใจทั้งภาพและคลิปวิดีโอของ LISA หลายครั้ง ครั้งนี้เธอก็มาแสดงความยินดีที่ LISA ประสบความสำเร็จในเพลง Money ที่มียอดสตรีมสูงถึง หนึ่งพัน ล้านสตรีม เรียกได้ว่าสยบ fake news ว่านางแบบสาวคนนี้เคยเป็นแฟนเก่าคุณเฟเดริกเรียบร้อย เพราะแท้จริงแล้วเขาทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน โดยนางแบบสาวมักจะกดถูกใจภาพและคลิปของ LISA อยู่บ่อยครั้ง เรียกได้ว่างานนี้ชัดเจน ดับฝันพวกปั่น fake news ไปเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ LISA ยังเปิดเผยความในใจ หลังจากเพลง Money ทะลุ หนึ่งพัน ล้านสตรีม
รู้สึกว่า
โดยเธอได้ใจแฟนๆชาวไทยด้วยการพูดเป็นภาษาไทยว่าฉันรู้สึกเหลือเชื่อจริงๆ
มันเป็นอะไรที่มันไม่น่าเชื่อเลยที่ เพลงของหนูมัน มีคนฟังเยอะขนาด
ที่เพลงของฉันมีคนฟังมากมายขนาดนี้ มันทำให้ฉันภูมิใจในตัวเอง และทำให้ฉันอยากทำเพลงต่อไป พอแฟนๆได้ยินแบบนี้ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ลิซ่าบอกแล้วนะว่าจะทำเพลงต่อ พวกเราจะรอฟังเพลงของลิซ่าและอยากเห็นผลงานใหม่ของลิซ่าแล้ว ถึงแม้ว่าในขณะนี้ข่าวคราวการต่อสัญญาของลิซ่ากับทาง วาย จี ยังคลุมเครือ หรือยังไม่มีข่าวคราวว่าลิซ่าเซ็นสัญญากับค่ายใหม่ค่ายไหน แต่แอดเชื่อว่าการที่ลิซ่าตอบว่าอยากทำเพลงต่อไป นั่นหมายความว่าลิซ่าน่าจะมีโปรเจกต์ในการทำเพลงใหม่มาเซอร์ไพรส์แฟนๆแน่ๆ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะเพื่อนๆ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงการอดทนรอ แต่แฟนๆก็แสดงจุดยืนที่ชัดเจน และบอกโดยพร้อมเพรียงกันว่ารอได้ไม่ว่าปีนี้หรือปีหน้าก็จะรอ support ลิซ่า แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ